ครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์ Honda ครับ วันนี้นะครับ โอมจะพามาชมมือ2นะฮะสภาพสวยๆสักคันหนึ่งนะครับ จะเป็น Accord Gen 8 นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Accord โฉมพิเศษเลยนะครับ เพราะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ โดย Honda Thailand นะครับ เป็นรุ่น 2.4 Japan นะครับ ตัวรถปี 2012 Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ออปชันเนี่ยจะแตกต่างกับตัวไทยนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน คันนี้รถมือเดียวนะครับ เข้าเช็คศูนย์ตามระยะลูกค้าซื้อสดมานะครับ สภาพสวยประวัติสวยมากๆนะครับ ตามมาชมคลิปนี้ได้เลยครับ ตัวรถนะครับจะเป็น Accord โฉม Gen 8 นะครับ ตัว Gen 8 นี่นะครับ เริ่มต้นแรกๆเลยก็จะเป็นปี 08 นะครับ จนถึงปี 2012 นะครับ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ จะมีตัว ที่ฉีด กระจกนะครับ ที่ฉีดตัวไฟหน้านี่ครับ ฉีดน้ำไฟหน้านะครับ ล้างไฟหน้าตัวนี้เป็นออปชันตัว Japan นะครับ ไฟหน้านี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ได้ของใหม่นะ ตัวนี้ติดรถมาเลยนะครับ เก่าตามปีนะครับ แต่ว่าดูแล้วใช้รักษานะ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับคันนี้ ยางมิชลินนะครับ ปี 2019 ก็สภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่เลย ดูภายในกันบ้างนะครับ บอลเงินภายในดำ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีซันรูฟ สภาพเนี่ยเบาะนี่ ถือว่าใช้รักษาเลย มีแอร์แบ็กด้านข้างนะครับ ซ้ายแอร์แบ็กแล้วก็ม่านแอร์แบ็กด้วยนะครับ รุ่นนี้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า Accord Japan เนี่ยก็คือทางศูนย์ Honda เนี่ยเขาเอามาขายช่วงที่ น้ำท่วมเมืองไทยนะครับ ตอนปีนั้นไม่มีรถขายนะครับ ก็เลย นำเข้าจากญี่ปุ่นมาทั้งคันนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยตัว Minor Change นะครับดูนิดนึง คิ้วโครเมียมด้านท้ายมีให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยนี่มาจากโรงงาน เปิดฝาท้ายได้เป็นกุญแจพับแล้วนะครับ ตัว Minor Change สภาพสวยมาก ตัวเบาะหลัง พับได้นะครับ ต่อนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับในปีนั้นนะเขาจะมี Honda Jazz Jazz Japan นะครับ Accord Japan Step Wagon Odyssey นะครับ Honda Freed นะช่วงนั้นนะครับที่เอาเข้ามาขาย ออปชั่นก็จะแตกต่างกับตัวไทยนะฮะ เนี่ยครับใครหาอยู่เนี่ยเข้ามาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ประวัติดีมากๆเลยนะฮะผมเปิด ผมถ่ายตัว สำเนา book service ไว้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู สภาพเบาะนี่ก็ยังดีอยู่เลยนะครับไม่ยับ เนี่ยครับพวกคิ้วยางนะฮะตามเนี้ย ไม่เหนียวเลยนะครับรถไม่ค่อยจอดตากแดด เดี๋ยวดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ สภาพ สวยๆเลย เบาะไฟฟ้า มีดันหลังด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดให้ทำให้ดูนะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ ใช้ตัว Accord โฉมนี้อยู่นะครับเราสามารถสั่งเปิดกระจกจากตัวรีโมทได้นะครับ ทำแบบนี้นะฮะ กดปลดล็อกค้างไว้นะครับ นี่นะครับเปิดกระจกหมดใช่ไหมครับเห็นไหมครับ แล้วก็สลูปเปิดด้วยนี่นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง เลขไมล์ เดี๋ยวมาดูออปชันกันนะครับภายใน cruise control นี้ ปรับเครื่องเสียงนะครับพวงมาลัยเนี่ยยังดู ใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ตัว ฉีดไฟหน้านะครับ ผ้าหลังคาก็ยังดูดีอยู่เลยนะครับไม่มีรอยเจอไม่มีอะไรเลยอันนี้ ใหม่มากๆ นี่ครับสำเนา อันนี้รถออกเดือน7ปี 2012 นะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกรุ่นนะฮะสำหรับรถที่มี book service เนี่ยเขาจะบอกอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ 2.4 JP ก็คือตัว Japan นะ ประวัติเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับตามนี้ พวกประวัติพวกนี้เข้ามานะครับโอมสามารถเปิดให้ดูได้นะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดก็ วันที่ 13 เดือน 7 ปี 2021 ตอนไมล์ 107,000 รถปี 12 ตกวิ่งมีปีละประมาณ 11,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ ลูกค้ามั่นใจได้นะ รถที่ศูนย์อมขายนะครับ ไมล์แท้ทุกคัน ไมล์อยู่ตอนนี้นะฮะ 114,936 นะครับ มีป้ายแท็ก แต่ถ้าไม่มีพวก book service ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางศูนย์เขาสามารถเช็คตัวประวัติจากทาง คอม Honda ได้อยู่แล้วนะครับ ใหม่จริงๆ คันนี้ครับ ใครหาอยู่นะ เข้ามาชมรถไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อันนี้โอม การันตีเลยรถสวยจริงๆ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 2.4 นะครับ iVTEC นะครับ สภาพสวยจริงๆ เพจอยู่ครบ ศูนย์ Honda เขาตรวจเช็คมาแล้วทุกคันนะครับ พวกนี้ ก่อนที่จะลงมาขายนะ ก่อนที่จะรับเข้า ครับ หลังจากที่ได้ชมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่หา Accord Japan นะครับโฉม Gen 8 นะครับ ปี 2012 โฉมสุดท้ายอยู่เนี่ย คันนี้เขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ เป็นรถที่ขายผ่านศูนย์ Honda นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยประวัติดีมากๆนะครับ ใครหาอยู่ก็ติดต่อโอมตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ โชว์รูมโอมอยู่พัฒนาการนะครับ เป็นศูนย์ Honda ขายเองครับ ยังไงเข้ามาชมรถก็ติดต่อโอมนะครับ ขึ้นมาติดต่อโอมได้เลยนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการแนะนำรถ Accord Gen 8 สวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยโอมจะรีบลงรถใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ